นางรู้งานนี้ดีนะดูดน้ำดูด
ถ้วยของ Wanmai เนี่ย อาจจะเป็นรสพิเศษ ในตู้ข้างหลังเนี่ยมีทั้งหมด8รสคุณอาจจะได้
อะไรนะเมื่อกี้น้องกี้ว่าบอกว่าอะไร
เดี๋ยวแปลให้นะคะ Partyland ยอดเยี่ยมอร่อยมากค่ะ
แล้วเมื่อกี้หนูบอกว่ามี8รสชาติคืออะไรท็อปปิ้งใช่ไหม
รสชาติไอศครีมค่ะ Frozen Yogurt เนี่ยจะมีทั้งหมด8รสชาติ
รสชาติไอศครีม ค่ะ แล้วทีนี้
น้อง Wanmai
โอเคลูกประมูลค่ะประมูลนะคะของน้องโมยนะคะเราจะไม่ประวิงเวลาอีกต่อไปค่ะเริ่มต้นที่เท่าไหร่กี่บาทดีลูกกี่บาท
99 บาทค่ะ
เริ่มต้นที่99 บาทฝั่งซ้ายเท่าไหร่คะ ฮะเท่าไหร่จ๊ะ150เธอถ้าจะเล่น150คือไม่ต้องยกมือมายังไงเธอก็แพ้อยู่ดีอ่ะคือพอ150แล้วพอ1,500ก็เราก็ไม่สู้แล้วไง
ด้านหลังเท่าไหร่คะ
ข้างหลังนะคะ 1,000
1,000 บาท
150 ค่ะซีโรล่าไปเลยค่ะ 1,000 บาทด้านหลังชื่ออะไรคะ
1,000 บาท
ชื่อคุณอะไรคะ ฮะ
คุณเบนซ์
คุณเบนโอเค
ค่ะ
ค่ะลูก มันยาวไปอยากเอาทีละ3พยางค์สิ เดี๋ยวเอาหมดจุ๊บค่ะใครประมูลเดี๋ยวเอาหมดจุ๊บค่ะ 1,000 บาทแล้วค่ะพูดสิลูก
อะไรนะ 10,000 บาทแล้วค่ะ
ค่ะ โอ้เอาหมวยเหมือนเมากาวเบาๆนะแม่ ค่ะ แม่ โอเคเก่งมากสุดยอด 1,000 บาทพี่ป๊อปดีออจะต้องประมูลให้น้องหมวยแน่ๆค่ะปิดที่10,000แน่ๆค่ะเพื่อนน้องหมวย
1,000 บาทแล้วค่ะ
พี่ป๊อปค่ะเราจะเล่นเกมสั้นเลยค่ะเราจะไม่ยืดเยื้อหลายท่านนะคะเราจะปิดที่พี่และพี่วิกกี้ฮะ
มีใครให้หมวยเยอะกว่านี้ไหมคะด้านขวามีไหมเอ่ย
เท่าไหร่คะเพื่อนคุณโทชิใครคะคุณ อ่ะ เท่าไหร่ละ 3,000 โถอุตส่าห์เดินมาตั้งไกล 3,000 แต่ก็โอเคนะคะ 3,000 คุณนะ คุณทรงเฉยๆอย่างนี้เหรอคะคุณเข้าทรงนะคะไม่มีอะไรทรงเลยเหรอมันเดี๋ยวจะล้มคุณทรง 3,000 บาทนะคะ 3,000 เนาะคุณทรงพี่ป๊อปค่ะ
3,000 บาท
พี่ป๊อปเราต้องทำบุญลูกค่ะพี่กี้ค่ะ
มีใครให้เยอะกว่านี้ไหมคะ
พี่กี้
3,000 บาทแล้ว
3,500เลขเดิมเลยค่ะ 3,500 พี่วิกกี้ค่ะ
3,550 หรือ500คะ
500ค่ะ 3,050 ไม่เล่นนะคะ
3,500
3,500 แล้วลูกแล้วเพื่อนนักแสดงไปไหนหมดคะ
4,000 ไหมคะ
4,000 ไหมคะ เป็นยังไงบ้างใคร
ได้ 5,000 ฝั่งนู้นคุณเบนซ์ให้ 5,000 ค่ะ
โอ้ตายคุณเบนซ์มีกำลังมากคุณทรงคะคุณเข้าทรง
ข้างหลังเนาะโอเคข้างหลังให้ 5,000
5,000 เหรอคุณทรง 7,000 มาจบเลยไม่ยุ่ง ฮะ ไม่มีตังค์คุณทรงมี 3,000 โหเอ็นดูจะทำบุญคุณทรงคุณทรงคุณเข้าทรงไม่ไหว เจ็ดเท่าไหร่นะ5,000 อ่ะ 5,000นับหนึ่
5,000 ค่ะ 5,000
งคุณเบสเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว
5,000 5,000ให้แหละ5,000
นางประชุมกันอยู่เธอระหว่างนี้เธอเอากล่องไปรอเดี๋ยวนางหนีเพราะตรงนั้นหนีง่ายเธออ้อมไปนะ ร้านนี้ก็ไม่ต้องขายกันแล้ววันนี้แล้วก็เท่าไหร่คุณเบส
เฮียบอย 5,000 Wanmai บอกเฮียบอย5,000
เฮียบอย5,000เท่าไหร่คุณเบนซ์ขาเวลาไม่ได้มีมากนะคะเท่าไหร่คะสรุป5,000เนาะนับหนึ่งคุณเบนซ์นับเองค่ะนับสอง นับสามเชิญค่ะเชิญออกมาเลยค่ะเชิญค่ะ
เย้
โถเราก็นึกว่าคนนี้ประมูลจริงๆเขาไปเรียกคนนั้นมาที่มีกำลัง มาให้หมวยหอมหน่อยแล้วเดี๋ยวหมวยจุ๊บค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปในร้านนะคะให้น้องบอยน้องกี้แล้วก็น้อง Wanmai ทำ frozen yogurt ให้เลยสำหรับคนที่ประมูลนะคะผู้ที่ประมูล3ท่าน พี่วิกกี้พี่ป๊อปแล้วก็คุณเบนซ์นะคะ ฮะ ของแถมอะไรนะ แอป ชื่อแอปคนประมูลชื่อแอป คือเป็นตุ๊ดแต่แอปหรือว่าชื่อแอป งงไปหมดแล้วฮะ ชื่อแอปอ๋อโอเคโอ้ยเหนื่อย กว่าจะเดินมา
อ๋อโอเคเดี๋ยวเข้าไปในร้านได้เลยเข้าไปในร้านได้เลย
ยกมือหน่อยค่ะ โอเคอ่ะงั้นเรา
เข้าไปในร้าน
โอเค
เชิญเข้าไปในร้าน
ครับผม
โอเค
ขอเชิญพี่ป๊อปด้วยครับผม
เชิญพี่ป๊อปพี่วิกกี้นะคะผู้ที่ประมูลได้เดี๋ยวเราจะ
ครับผม
ทำ frozen yogurt เลยแล้วก็ถ่ายภาพกันเชิญพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะทยอยเก็บภาพกัน เชิญค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆก็ทยอยมาให้กำลังใจนะคะ เชิญพี่ๆสื่อมวลชนก่อนนะคะมาเก็บภาพตอนนี้น้องบอยกับน้องกี้กำลังจะเข้าไปในร้านเพื่อที่จะไปทำ frozen yogurt ให้นะคะ Partyland ของเราเปิดแล้ว